เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์
วันพฤหัสวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ สวัสดีผู้รับใช้และพี่น้องทุกๆคนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรแด่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ สุภาษิตบทที่ แปด ข้อ สามสิบห้า บอกว่า เพราะผู้ใดที่พบเราก็พบชีวิต และได้รับความพอพระทัยจากพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ วันนี้เฝ้าเดี่ยวพระธรรมโรมบทที่ เจ็ด ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ดูภาพพีไปด้วยกันนะคะ โรมบทที่ เจ็ด ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม เพราะว่าบาปได้ถือเอาธรรมบัญญัตินั้นเป็นช่องทางล่อลวงข้าพเจ้า และประหารข้าพเจ้าให้ตายด้วยพระบัญญัตินั้น เหตุฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงเป็นสิ่งบริสุทธิ์ และข้อบัญญัติก็บริสุทธิ์ยุติธรรมและดีงาม ถ้าเช่นนั้นสิ่งที่ดีกลับทำให้ข้าพเจ้าต้องตายหรือ หาไม่ได้ บาปต่างหาก คือบาปซึ่งอาศัยสิ่งที่ดีนั้นทำให้ข้าพเจ้าต้องตาย เพื่อจะให้ปรากฏว่าบาปนั้นเป็นบาปจริง และโดยอาศัยธรรมบัญญัติ โดยอาศัยธรรมบัญญัตินั้นบาปก็ปรากฏว่าชั่วร้ายยิ่งนัก เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเปิดเผยความล้ำลึกแห่งพระวจนะของพระองค์ ให้ข้าพระองค์หลายรู้และเข้าใจ เพื่อข้าพระองค์หลายจะรับพระพรจากพระวจนะของพระองค์พระองค์เจ้าข้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครูสอนข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่ละคนแต่ละคนพระองค์เจ้าข้า สรรเสริญพระเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรในเวลานี้ ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพระเจ้า ในข้อ สิบเอ็ด ได้บอกว่า เพราะว่าบาปได้ถือเอาพระบัญญัตินั้นเป็นช่องทางล่อลวง ล่อลวงข้าพเจ้าและประหารข้าพเจ้าให้ตายด้วยพระบัญญัตินั้น บาปเป็นตัวปัญหา บาปเป็นตัวล่อลวง โรมบทที่ หก ข้อ ห้า ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเราได้ร่วมกับพระองค์อย่างนี้ ในการตายของพระองค์ เราก็จะร่วมกับพระองค์ในการเป็นขึ้นจากตายของพระองค์ด้วยอย่างนั้น ด้วยอย่างแน่นอน ในพระคำของพระเจ้าบอกว่า เราได้ตาย ได้ได้ร่วมการตายกับพระองค์ และเราได้เป็นขึ้นจากตายของพระองค์ด้วยอย่างแน่นอน ข้อหกบอกว่า เพราะเรารู้ว่าตัวเก่าของเราถูกผูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว ตัวเก่าตัวบาปถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้ว เมื่อกายบาปนั้น จะถูกกำจัดไป เราจะไม่เป็นทาสบาปอีกต่อไป เรามีชีวิตใหม่อยู่กับพระเจ้าทุกวันทุกวัน เรามีชีวิตใหม่อยู่กับพระเยซูทุกวันทุกวัน ให้เราติดสนิทกับพระเจ้า ติดสนิทกับพระเจ้าห้าอย่าง อย่างที่อาจารย์สวัยเคยกล่าวไว้ว่า เราติดสนิทกับพระเจ้า ติดสนิทกับพระวจนะ ติดสนิทกับคริสตจักร ติดสนิทกับผู้รับใช้ แล้วก็ติดสนิทกับกลุ่มต่างๆ โรมบทที่หกข้อสิบเอ็ด สิบหก สองได้บอกไว้ว่า ในทำนองเดียวกันจงถือว่าตัวท่านเองตายต่อความบาป และมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ อย่าให้บาปครอบครองกายที่ต้องตายของท่าน ซึ่งทำให้ท่านต้องยอม ยอมตามความปรารถนาชั่วแห่งกายนั้น อย่าให้บาปครอบครองกาย ที่ต้องตายของท่าน ซึ่งทำให้ท่านต้องยอม ยอมทำตามความปรารถนาชั่วแห่งกายนั้น อย่ายกอวัยวะต่างๆในกายให้แก่บาป แต่จงถวายตัว แด่พระเจ้าเป็นเครื่องมือของความชอบธรรม บาปไม่ได้เป็นนายของเราอีกต่อไป ไม่ได้อยู่ใต้บทบัญญัติ แต่เราอยู่ใต้พระคุณ ตอนนี้เราอยู่ใต้พระคุณของพระเจ้า เรามีเจ้านายเดียวคือพระเยซูคริสต์ไม่ใช่บาป ถ้าสรุปเป็น สาม แอล ชื่อเรื่องว่า อยู่ในอยู่ในชีวิตใหม่ โดยมีพระเยซู ทรงนำทาง อยู่ในชีวิตใหม่โดยมีพระเยซูคริสต์ทรงนำทาง ถ้าเป็น สาม แอล นะคะ เฉพาะ L ที่หนึ่งนะคะ แอล หนึ่ง ข้อหนึ่ง เชื่อว่าเราได้ตายต่อบาปแล้ว และมีชีวิตสนิทกับพระเยซู ติดสนิทกับพระเจ้า ติดสนิทกับพระวจนะ ติดสนิทกับคริสตจักร ติดสนิทกับผู้รับใช้ ติดสนิทกับกลุ่มต่างๆ แอล หนึ่ง ข้อสอง บาปครอบงำไม่ได้แล้ว แต่พระคุณของพระเจ้าครอบงำ เพราะ ในโรมบทที่หกข้อสิบสี่ได้กล่าวไว้ ว่าตอนนี้เราอยู่ใต้พระคุณของพระเจ้าแล้ว แอล หนึ่ง ข้อสาม ดำเนินชีวิตใหม่ตามพระวิญญาณ จะมองเห็นว่า พระบัญญัติของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์ยุติธรรมและดีงาม เราจะมองเห็น ถ้าเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณจะมองเห็นว่า พระวจนะของพระเจ้าพระบัญญัติของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์ยุติธรรมและดีงาม ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พี่น้อง แอล สอง แอล สาม พี่น้องไปเฝ้าเดี่ยวต่อนะคะ แต่ละคนอาจจะได้ไม่เหมือนกันค่ะแล้วแต่พระเจ้าจะทรงเปิดเผยและสำแดงแต่ละคน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ อาจารย์สวัยมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับผมคงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ก็เพียงแต่ว่าหนุนใจพี่น้องที่เราจะกลับไปอ่านแล้วก็ดูที่อาจารย์อนิพงศ์แชร์นะครับอาจารย์เชิดชูเกียรติแชร์ในในไลน์กลุ่มนะครับตรงนั้นก็จะเป็นคำอธิบายที่ช่วยเสริมวันนี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีชีวิตใหม่โดยมีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำชีวิตของเรานะครับสำหรับหัวข้อวันนี้ครับผม ครับขอมอบเวลาให้พิธีกรครับ
ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้า เราอยู่ในชีวิตใหม่โดยพระเยซูเป็นผู้นำทางนะคะพี่น้อง เพราะว่าเราได้ตายต่อบาปแล้วและเราติดสนิทอยู่กับพระเจ้า บาปมาครอบงำเราไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราอยู่ใต้พระคุณของพระเจ้า เราดำเนินชีวิตใหม่ในพระวิญญาณ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะนำเราในทุกๆวันนะคะ เพราะเราจะไม่ทำบาป เพราะชีวิตเก่าเราตายแล้ว แต่เราเป็นขึ้นใหม่กับพระเยซูแล้ว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้นำนมัสการ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ช่วงต่อไป เรียนเชิญท่านอาจารย์สวัยนะคะ ที่จะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับพี่น้องครับ ก่อนที่เนื่องจากว่าวันนี้เราพอมีเวลานะ นะครับดังนั้นหลังจากอธิษฐานนะครับเราจะพี่น้องมีท่านใดมีคำพยานนะครับเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตใหม่นะหลังจากเมื่อเราพบพระเยซูคริสต์แล้วเราพ้นจากกฎบัญญัตินะครับ เราได้รับการถอนรากถอนโคน นะครับจากธรรมบัญญัติทิ้งนะครับ เราสวมเรา ปลูกต้นคริสต์มาสในชีวิตของเรานะนะครับเราจะ เราจะเป็นพยานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับนั้นช่วงนี้ขอพี่น้องอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันพระเจ้าบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าปลุกรุ่งอรุณนี้พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการที่พระเจ้าทรงนำเราทั้งหลายมาอยู่เฉพาะพักของพระองค์และขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงสถิตของพระองค์ในการที่เราอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในหัวข้อรักในโครินธ์พระองค์เจ้าข้าพระเจ้าให้คำอธิษฐานนั้นเป็นเครื่องหอมที่ถวายแด่พระองค์และให้เครื่องหอมบูชานั้นพระองค์เจ้าข้าอบอวลในชีวิตของเรา เป็นความรักของพระองค์ที่หลั่งไหลมาสู่จิตใจของเราทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาสู่จิตใจของเรามากขึ้นมากขึ้นในเช้าวันนี้ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้าและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์พระองค์เจ้าข้าวันนี้เราเรียนเรื่องธรรมบัญญัตินั้นพระองค์เจ้าข้าที่บัดนี้เรามีชีวิตใหม่แล้วไม่ใช่โดยธรรมบัญญัติแต่โดยพระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าข้าที่จะนำชีวิตของเราในการดำเนินกับพระองค์วันต่อวันเพราะว่าธรรมบัญญัตินั้น ถึงแม้ว่าจะพระองค์พระประสงค์ของพระองค์เพื่อเราทั้งหลายจะได้ชีวิตแต่ธรรมบัญญัตินั้นเป็นสิ่งที่กำลังบอกเราว่าเราไม่สามารถทำได้โดยความประพฤติของเราโดยกำลังของเราโดยความสามารถของเราพระองค์เจ้าข้าเราจำเป็นต้องพึ่งพระองค์โดยพระคุณของพระองค์คือพระเยซูคริสต์ที่ทรงสิ้นพระชนเพื่อเรานั้นเราจึง เราจึงเป็นอิสระเพราะว่าชีวิตเก่าของเราซึ่งเป็นตัวของเรานั้นได้ถูกตรึงที่กางเขนแล้วบัดนี้เราเป็นคนใหม่ที่ติดตามพระองค์และมีพระองค์เป็นผู้ดำเนินในเราตลอดไปขอขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตใหม่ที่มีพระเยซูคริสต์ทรงนำทุกวันวันต่อวันเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรงนำต่อไปในเราทั้งหลายในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ
เอ้ยพอค่ะ
อวยพรค่ะ
ครับ